เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Demonologist เกมเสพบรรยากาศแท้ๆของเรานะ มันก็มีการอัปเดตมาใหม่นะครับมันเป็นทางด้านของบ้านเก็บศพซึ่งก็น่าจะน่ากลัวมากๆเลยสำหรับใครที่จำไม่ได้เกมนี้เนี่ยจะมีพวกแบบว่าเข้าไปตามห้องแล้วมันก็จะส่งความสยองขวัญออกมาแล้วก็สามารถอ่านนู่นอ่านนี่แล้วก็มันก็ออกมาได้นะเป็นเกมที่แบบดีจริงๆเลยในที่สุดมันก็อัปเดตแล้วก็ let's go เลยแล้วกันเบเกตทำการกด ready เลยโอ้เปิดมาก็ต้องเอาไว้นั่นก่อนเลยไอ้นี่เลยกับไอ้นี่แค่นี้แหละแล้วก็ไอ้นี่เอ้ย let's go ไปกันเถอะไปเสพกันดีกว่
กูอะไรเดี๋ยววะ
นี่ยันนี้ทำให้ผี
า
เฮ้ยยัน
มันออกมาเล่นมากขึ้น
เอายันระเบิดออกไปพี่พีมันคือเกมของพวกเราอ่ะเพราะฉะนั้นโกเถอะเห็นไหมไฟฉายนี่สุดยอดเลยว่ะ เปิดไฟได้เปล่า นี่คือพี่พีหัวโล้นใช่ไหมนี่คือพี่พีใช่ไหมพี่พีแหละ
ใช่นี่กูเอง เฮ้ยเฮ้ย
มันเปิดเพลงของมัน
เอ้ยเอาก่อนเลย
ปิด
เฮ้ยปิดยังไงอ่ะ
Stop Music
ว้าวเอาเลยอ่ะ เอาเลยอ่ะกูก็เห็นเหมือนกันนะเอาเลยเหรอวะ เฮ้ยแล้วเป็นเกม jump scare ด้วยสิเกมนี้
ฝากส่องไฟฉายให้ผมด้วยมองไม่เห็นเลย
พี่ฝากอยู่นะพี่สองก็อยู่โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงเก็บศพเนี่ยมีศพอยู่ข้างใน
อย่าบอกนะว่ามันจะพุ่งออกมาเป้าระวังมันพุ่งออกมานะไปพี่เราไปสำรวจกันสองคน
ปลอมเปล่า
ไปโดนกันสองคนดีกว่าพี่ซีด
<laughs>
อ้าวทางนี้เข้าได้ด้วยโอ้โห โอ้เปิดออกมาสิเปิ
ฮัลโหลติ๊ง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 
ดลง เปิดลงออกมาดิเปิดออกมาให้เหมือนกับ Undertaker เอานี่ไงพูดชื่อได้ คราวเร
พี่ฉีกยันเลย
คราวเร
เฮ้ย
ไป
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวผีไม่กลัวผี
คราวเร
ไม่กลัวผีไม่กลัวผี
คราวเรเมื่อกี้เราอ่านมาแน่เลยมันเลยออกมาอ่านชื่อเขาอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะระบบ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นปะ
<laughs> เห็นชั้นสองเราไปหรือยังอ่ะ
โกดคิวมี
อ่านดูดีๆนะว่ามีไอ้นั้นเปล่าว้ายไอ้เดอะฮัก
นะ กู หน้าไม่กลัวไม่กลัวผีไม่กลัวผีธานอสธานอส
<laughs> ผีสานอน
มันเลื่อนเก้าอี้ตรงนี้
แม่งจำ
เลื่อนอะไร
เลื่อนไปเลื่อนกลับ
แม่งจำบ่อยเนาะ ธรรมดีอ่ะ
เฮ้ยจุดยันยังอะบุม
ไม่ได้จุดทีอ่ะไปกันเถอะไปเรื่อยๆพี่ตอนนี้มันออกมาเรื่อยๆเลยออกมาทุกห้องเลยสุดยอดเลยว่ะ
จุดยันเลยได้ไหม
จุดเลยอยากจุดก็จุดเลย
ไม่กูกดไปแล้วอ่ะมึงกดดิ
แม่งเอ้ยตกใจหมดเป็ดเอ้ย
มีคนโดนเสียบ
เอาทุกดอก
ไม่กลัวผีไม่กลัวผีไม่กลัวผี
เอาทุกดอกเลยวะ มีอะไรอีกมีอะไรจะโผล่ไป
พวกพี่ต้องเข้าห้องเผื่อเจอ
นี่เข้าห้องไปมีอะไรอีกห้องนี้มีอะไรอีก 4 4 AM 4 PM ตรงนี้แหละมีแน่นอนเดี๋ยวก็มีผีออกมาจากหน้าจอเชื่อกูแม่งดูโคตรง่ายอ่ะเดี๋ยวที่มีอะไรให้อ่านเปล่า
กดคำเอา
เดินอ่านดีๆเดินหาดีๆเดี๋ยวมันก็มีให้อ่านแม่งจำเยอะจริงๆเลย
เอาโอนาอยู่
คุย
เฮ้ยน้ำมันนะ
เฮ้
อ้าวไปดิพี่ใช้งานห้องนั้นเลยห้องที่มีห้องที่มีนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช้งาน
ย หน้าทีวีเลยไหม
หน้าทีวีเลยแม่งโคตรสยองขวัญเลย How old are you มีเสียงหัวเราะได้ยินปะได้ยินเสียงหัวเราะป่ะเมื่อกี้ ตอบหน่อยสิ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ผมไม่ได้ยินเมื่อ กี้
How old are you เฮ้ย
เนี่ยตอบละ
อ้าว How old are you แล้วทำไมตอบเป็นอย่างเงี้ย
ตอบละ
How old are you
ต้องถือก่อนให้มันมี
เฮ้ย ถ้าไม่ถ้าพูด
ที่
How old are you มันจะหัวเราะใส่หูเว้ย
หรอ
How old are you
โอ้ย
แม่ง
92โอ้โหขี้แก
เฮ้ย 926 ปี
เฮ้ย เฮ้ยมันหัวเราะ
ใช่มันหัวเราะไม่หยุดเลย900 กว่าปีเลยเฮียแม่ง
อีแก
ไอ้มันหัวเราะตรงไหนเนี่ย
Where are you เฮ้ย
เฮ้ย ไม้กางเขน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  มีแมวด้วยอะไรวะ
บุมบุมมาอยู่นี่บุม
แล้วตาม
แม่งโอจ้าหักเลยมันหักคามือกูเลยอะ
เฮ้ยเออว่ะ
อยู่ในเกลือไว้เดี๋ยวเราปลอดภัยในวงเกลือนี้
Where are you
ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ว่ะรอบนี้ พระเจ้าช่วยออกมาไม่หยุดเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์เพิ่มไปเอายันเพิ่มการเคลื่อนไหว
ไปเลยเดี๋ยวพี่สองคนจะเสพบรรยากาศกันเองแล้วตอนนี้กล้าหาญชันชัยแล้ว อ้าวห้องนี้ไม่เคยเข้ามาดู
เย้ ทำอะไร
<laughs> เสียงดังยิบหายเลยมึงเนี่ย พี่ด้านหลัง สิงโตเหรอเสียงแม่งเหมือนสิงโตยิบหาย เฮ้ยทางยาว
มีเลือดด้วยมีคำอ่านด้วย
อุ้ยเฮ้ยไอ้มีคำให้อ่านไปเกมมีคำให้อ่าน
มัน อ๋อมันเป็นนี่ปริศนา
ปริศนา
คำตอบเป็น coffin
Coffin
เนี่ยเปิด
เชี่ย
โหด ไม่มีกระเขเก็บด้วย
เอาเรื่องว่ะพูด
จุด
เปิดเลยระบบดี
เนี่ยผมเอาค้อนมาแล้วไปทุบชั้นล่างมั้ย
ไป เนี่ยขากลับนี่แหละโดนแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
<laughs> เฮ้ยกวาง กวางตกใจแม่งใส่มาเยอะดีว่ะ
มันใส่ทุกจุดที่เราไม่เคยเดินไปเลยอะ
เฉย แม่งขยันแตกจังวะ
ไม่ใช่อย่างนี้เอ้ยมันอยู่อย่างนี้แหละมันอยู่ห้องนี้เย็นเยียบเลย
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
เอ้ยคำรามใส่หน้าเลยเอาทุบไม่ได้ไปเกตมันเป็นแค่จุด
ไม่ได้ไม่
jump scare เว้ย
แต่มันอยู่ห้องนี้นะเดี๋ยวผมเอาของอุปกรณ์มาให้หมดเลย
เอาภาพวาดมา
เออค่อยๆค่อยๆถามมันดีกว่าค่อยๆเล่นกับมัน
ที่เอาป้ายมาเปล่าเอาบอร์ดนั้นมาเล่นกับมัน
บอด
บอดพังมาแล้ว
หักแล้วบอดหักแล้วมันหักคามือเลย
มันหักคามือเลย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรโดนอะไร
ฟ้าผ่าจ้ำใส่กูเต็มหน้าเลย
โอ้ยเหี้ย
แม่งเอ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยออกมาเยอะจังวะ
แม่งจำไม่หยุดเลยอ่ะโอ
ออกมา โอ้ไม่หยุดเลย
้ บาดูด
แม่งนี่มันเป็น EP ที่ดีที่สุดของ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มัน EP ที่ดีที่สุดของเดโมเลยนะเนี่ย
ชั้นบนไหม
ไปชั้นบนดีกว่าเว้ยชั้นบนแม่งน่าจะมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยแหละ
ฮัลโหล
Hello Hello show yourself
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาทำอะไรอ่ะ
เห็นว่ามันลากศพไปอ่ะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวมันก็ออกมาพีแม่งมันใส่ระบบไปเยอะมากเลยเว้ยแค่เดินเฉยๆเองอ่ะไปตามมา
เออปะ
เนี่ยห้องนี้มีแน่นอนคือทุกๆห้องที่เปิดเข้าไปเนี่ย หัวเราะได้ยินปะแถวนี้มันหัวเราะบ่อยมากเลยนะเว้ย
เสียงหัวเราะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ได้ยินเลยผม
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงพี่มานี่ดิไอ้นี่มันเข้าไปได้อ่ะมันต้องใช้กุญแจหรืออะไรเปิดอ่ะ
ไปละ
วิไม่ได้เข้าไปที่ในห้องนี้ห้องนี้ต้องมีอะไรสิวะแอนดรูท็อกซิก
<laughs>
<laughs> คงคิดว่าใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่นักร้องไอ้เจ้
ไปเดินกันต่อพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแวบวับวับวับแวมแวมแล้วกูมันแบบว่ากล้าหาญแล้วไงตอนนี้
ไปเช็คทีวีไหม
ไปดิไปเช็คที เฮ้ยลูกดอก
jump scare jump scare เอาปักหัวกูดิ
แม่ง บูไซสามอันเก่งๆเก่
แม่ง
ง
แกปามา900กว่าปีเลย เปิด
<laughs> เก่งกลับไปที่นี่ไหมกลับไปที่ทีวี
ทีวี อ่ะนี่แหละโดนแล้วล่ะ television เอ้ยมันได้ผลตลอดเลยอ่ะเราเดินเรื่อยๆแม่งตามอะไรที่ jump scare เยอะขนาดนี้พวกพี่ไม่อยากที่จะออกไปเลยแหละ ไม่อยากจะเสร็จไวๆ
เต็มหัวเราะอีกแล้ว
หัวเราะอีกแล้วมันหัวเราะอีก
Come out, come out, come out, kill me, kill me now.
เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมีแต่
ย
jump scare มันๆน่ะ
ไม่ได้จำไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
เราจำไม่ซ้ำกันเลยดีจังเลยอ่ะชอบอ่ะ มีอะไรอีกมีอะไรพวกพี่อีก
นี่ มี ระบบแอบตู้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไฟมันด้วยใส่มากี่อันกันแน่เนี่ย
อย่างแบบนี้แกใส่เยอะใช่ไหมเลย
นี่แหละเหตุผลที่เราไม่ควรจบไวอ่ะถ้ายังเจออะไรอย่างนี้ก่อน ไปพี่
งั้นกลับไปห้องคาวลี่มั้ย
ต่อ เฮ้ยเราไปห้องโลงศพนี่
เออแกอาจจะลุกนะลองสุ่มลองไปหาแกดู
คลอรี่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 
โรลี่
อะไรอ่ะเมื่อกี้ใครวิ่งอ่ะเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยลง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วคลอรี่ออกมาแล้ว
โรลี่
Wake up Undertaker โอเคไปกันต่อพวกเรา go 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 เดินเสพกันต่อโอ้ยแม่งมันน่ะ เอามีเสียงออกมา อะไรอีกอะ อะไรพวกกูอีกอะ
ซ้ายมือแต่ไม่ทันเรามองไม่เห็นอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าวะ
อะไรอีกอะ อะไรอีก ชั้นล่างเดิน <laughs> เฮ้ย อะไรอีกอะไรอีกอะไรเสียงอะไรอะ เฮ้ยนี่นี่เอ้ย telekinesis
เอ้ยพลังงานบางอย่าง
Blow candle
ไปบ่นเลยวะ
ไม่รู้
เออใครบ่นเลย
ผีมันพูดอะ
ล่าเลย
ไม่ล่าเว้ยแค่พูดเฉยๆ
ไม่
เอ้ยมาแล้ว telekinesis กูมาแล้วกูไปดูอีกรอบ อันนี้ใช่อันนี้ล่าอันนี้ล่าอันนี้ล่าเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ป้องกันทีผมไม่มีของ
เจอ
นี่
ป้องกัน
กูจะเดินกูยืน
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอเคไม่กระเขียนกูหายไม่กระเขียนกูหายโอเคโอเคโอเคสวยสวยสวย
อ้าวไม้เกมไปแล้ว
เออกูเหลืออีกอันหนึ่งนะ
สวยสวย
เฮ้ย
ไอ้ศพมา
มีศพอยู่ตรงโต๊ะ
ไป
กูมีแม่งกี่อันหนึ่งอะไม่ใช่หรอปะ
เอาไปให้กูเดี๋ยวกูแทงให้เอามาโยนมาไปกันต่อเว้ยไปกันต่อ ยาวๆไปน้องพัดนี้ยาวๆเลย มาไม่ซ้ำอย่างนี้พี่ก็จะเอาให้หมดอะ
ตัวหมดแล้วมั้งคนจำเป็น10 รอบแล้วอะ
เนาะจำไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ย ไม่หมดเลยไม่หมด
ล่าล่าล่า เพื่อกันที
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
กูดูให้อยู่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 
ฮัลโหล เฮ้ยมันคานโดนมึงละ
อ้าวมันชนละมันชนละ
มาชนละมาชนละ
โอเค
โอเคแม่งเห็นหายไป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 ชั้นสองมีเกลืออยู่ไปชั้นสองดีกว่าทางยาวมาสิพร้อมแล้วเนี่ย
น่า สติศูนย์กันทุกคนแล้ว
เล่นลูกดอกโชว์ เล่นอะไรโชว์ เนี่ยห้องเนี้ยพี่ห้องนี้แหละมาละพี่เดินมาดิพี่เดินเดินมาเดินมาเดินมาเนี่ยโอเคก็เราน่าจะเสพบรรยากาศมาจนสุดแล้วอะนะน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
ใช่มันน่าจะหมดมุกละ
ก็ไปเก็บได้เวลาทำพิธีแล้วล่ะน้องพิธีรีตองที่เขาว่า
เดาว่าเป็นตัวอะไรดีพวกเรา
ตัวอะไรก็ได้เดามาก็สักอย่าง
เดาว่าเป็น โยไคแล้วกัน
โยไคนั่นแหละเอามาชื่อแม่งเท่ดิ
ไป กดต้องกดทุกคนกด J กด
กดอะไร
J แล้วก็ไปที่ Evidence แล้วก็
ชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
โยไค
เกลือ
กูยืน
พี่ เดินใกล้กูเดินใกล้กู
ไปเกลือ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 
พี่
J Evidence และโยไคกดเลือกกันเลย
โอเคมาชนเกลือมาชน เอา
เฮ้ยมันดึงไอ้บุกขึ้นมาเลย
อ้าวไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วเอาหน้ายาวเอาตายเลยคว่ำเลย
นี่ไง
ไหนละเกลือ
เสพบรรยากาศเสพบรรยากาศ
เกลือ
มันจางแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
เอาพี่ได้เวลาแล้วกดเจและโยไคดิ
โย ใคร
J Evidence และโยไคแล้วก็
อะไรอ่ะแล้วมึงจะจำสแกวิญญาณนะพี่อะไรอ่ะโอ้ยกูถามจริงพวกมึงไปจำสแกวิญญาณด้วย เกมปัญญาอ่อน
ภารกิจให้หาถังแก๊ส
พี่ได้ละมาหนึ่ง
ไปพี่กูจะเดินตามมึงตลอดกาลเลย ไม่ต้องกลัวหรอกกูอยู่กับมึงคิดซะว่ากูเดินกับมึงโอ้เกมแย่มากเลยหลอกวิญญาณด้วยวิญญาณก็โดนหลอกตายแล้วยังโดนหลอกอีก
แม่งกูเหนื่อยแล้ว
นี่เปิดแล้ว
โอ้
ฮัลโหล
อย่าเพิ่งราดน้ำมันมั่วนะต้องราดตัวให้ถูกต้อง
ขอจำใหม่ๆได้ไหมมันไม่ได้ไปเกตพี่เก็บแล้วมันก็เข้าตัวไปเลยอ่ะ
อ๋อถ้างั้นพี่
ต้องให้เติมเลยมั้ง
เป็นเพศหญิงต้องหาไอ้คนที่เป็นตัว
เอาลาดเลย
F อ้าวอย่าเพิ่งดิ
เอาลาดแล้วอ่ะ
มันลาดเองอ่ะ
เอา จุดเลยแล้วกัน
มา หมออันนั้นเป็นแอนิเมชันเฉยๆไม่มีอะไรอย่
อ๋อมันเอาไม้กางเขนวางบนศพได้ด้วยอ่ะ
าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางต้องวางตัวให้ถูกต้องเป็นตัวเพศเมีย
ตัวเพศเมียดูจาก
ตัว F เป็นตัว F ที่จะต้องมีลายสัญลักษณ์แล้วก็เอาแสง UV ส่องก็จะมีคราบด้วย
เป็นไงบ้างอะลองส่องดูดิเอา UV ส่องพวกมันดูมีอะไรไหม
ลองมันพุบขึ้นมานะ
โดนแน่นอนกูว่ามันต้องพลุบขึ้นมาแหละ
ต้องให้พี่เปียว UV ส่อง
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้เหรอมั้งลาดเลยมั้ย
เกตมันล่าอยู่
เอาเลยมั้ย
ลาดเลยลาดเลยลาดเลยรีบทำเลย
พี่วางไม้กางเขนเลย
ทำไงอ่ะ
วางไม้กางเขนเลย
เฮ้ยกูเผาเลย
อ้าว มันต้องวางไม้กางเขนด้วย
วางแล้ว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 
เออ
เป็นไง
ผิดหรือถูก
ไอ้มันวิ่งมาแล้ว แตะเลย
เผาผิดคน
อ้า วสวัสดี
กิ้งเลย
หันหน้าวันนี้ อ้าววันนี้ตั้งแต่ อ้าวจบเกมเลยพวกกูมาเสพเฉยๆ
เผาผิดคน
เฮ้ยกูกิ้งเลย
ไอ้เผาผิดคนมาเลยไททันวิ่งมาเลยเอ้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะโอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Demonologist ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้โอ้โหถือว่า map ใหม่เนี่ยผู้พัฒนากะแบบว่าใส่มาเต็มที่เลยเจอไม่ซ้ำกันเป็นสิบๆเลยนะก็ถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวเชียวนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในที่จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
บอย